เอาละครับ ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องGawGaBaครับ วันนี้นะครับไม่ได้มา solo rank นะครับ วันนี้ผมมา duo rank ครับ กับคุณวอนอินไวเต็ดครับผม ไม่ใช่สิคุณวอนอินไวเต็ดคุณวอนแมสดักเรนเจอร์นะครับอินไวเต็ดนี่เป็นชื่อ
เย็บ
clan เก่าป่ะฮะ
ใช่อินไวเต็ดมันแค่มีมเฉยมีมเฉยมีมเฉย
อ๋อ เป็นมีมโอเคฮะ
เออ
วันนี้ก็มาดูโอแทนโซโล่นะครับ แบบว่าจะได้หายเหงา โอเคไหม ก็เดี๋ยวเกมวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ
ได้ได้
เชิญไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับผม เรามาชิวๆนะคุณวอนโอเคปะ
ผมไม่เครียดผมไม่เคยเครียดผมยืนยันตรงนี้เลยนะเผื่อใครสงสัยนะรู้จักผมแบบฐานะซีเรียสเนี่ยขอใช้ช่องทางนี้เป็นพิเศษนะครับผมผมไม่เคยซีเรียสผมบอกเลย
แบบเล่นสนุกสนุก ยกเว้นตัวหลัก
ไม่ตัวหลักก็ไม่ซีเรียสแต่ว่ามันแค่เกมมันต้องเอาอะอย่าเออเออแค่นั้นแหละ
เกมมันต้องจริงจังนิดนึง
เออเกมมันต้องเอาแค่นั้นเอง อย่าเข้าใจผมผิด <laughs> ยิงพูดยิงแย่โมบอกเลย
<laughs> โอเคเจอห้องแล้วฮะ
ผมพาคุณบุ้ยมาเปิดโลกยืนยันตรงนี้เลย
โลกเลยครับ
เอ่อโลกแห่ง Silver กับ Gold
จัดไปฮะ อยากสัมผัสมานานแล้ว แบนสกาย
แบนสกายแบนสกาย
ผมรู้สึกว่าบอร์เดอร์กับโอริกอนเล่นง่ายกว่า มากๆใช่
สนุกกว่าด้วยสำคัญคือตรงนั้นเลย
โอเค โอริกอน โอริกอนผมว่าเขาหยิบมิล่ามาแน่เลยว่ะ ผมแบนได้ปะ
ได้เอาเลย ผมเมนมิล่าเดี๋ยวผมตามใจคุณบวยอ่ะเออแค่นั้นแหละ
จัดเลยแบน คือผมขี้เกียจแบบจะเข้าบังเกอร์แล้วมานั่งเคลียร์มิล่าหรือว่าต้อง smoke ปิดเงี้ย อยากแบบเข้าไปชูดชูดชูด
ใช่ เอาให้มันจบเรื่องจบราวนะ
จบเรื่องจบราวไปเลย
ทีมไบรท์มันมันน่ากลัวจริง
เขาแบนเทเชอร์ เฮ้ย
ๆแบะ
คุณวออายุเท่าไหร่นะ ผมขออนุญาต
ให้ทายให้ทายจะถามอายุบางทีต้องทายดิ
ตอนนั้นคุณวอนบอกผมแล้วประเด็น แต่ผมลืม
ทายใหม่ทายใหม่แสดงว่ามีแบบเขาเรียกว่า เอ่อ ความทรงจำลางๆมีน่ะ
ยี่สิบแปด
เฮ้ยโอ้โหขอบคุณมากครับเอาเลยฮะผมยี่สิบแปดครับทุกคนยินดีด้วยสวัสดีครับผมยี่สิบแปดเองรอเล่นแก่กว่านั้นเยอะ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 บอกเลย
ใช่เหรอ อ๋อ สามสิบสอง
โอ้โหขอบคุณครับผมสามสองฮะ
ถูกไหม
ไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูกงั้นผมบอกให้
โอเคฮะ
สามห้าปีนี้สามห้าตุลานี้สามห้า
โอ้ my god สามห้ายังฟิตปัง่อ่ะทุกคนดูดิ
ใช
ยังเล่นแบบถึงระดับแพลตินัมหนึ่งนะ
เออ
ทำไปเล่นนะ
เออ จะร้องไห้แล้วอย่าพูดเยอะเดี๋ยวถ้าเกิดไม่ได้ขึ้นมาซีซั่นนี้เรียบร้อย
คือผมยี่สิบห้าผมรู้สึกว่าผมเริ่มแก่ละตอนเนี้ย เริ่มแบบตามเด็กไม่ทันนะฮะ
อืม
โอเคฮะ ตัวที่แบนเป็นเทเชอร์
ต้อง
มอตตี้ มิล่า คาร่า จัดไปครับคุณวัน
ต้องบอกอะ แก่ไม่เกี่ยวหรอกมันต้องสรรหาวิธีสู้เด็กดิ
อืมใช้ความเก่าเข้าแลก
กลัวอะไรอะเออ ถูกต้องเด็กเล่นยังไงเราก็ตบเด็กทางนั้นสวนคืนเคาน์เตอร์แผนเขาไปง่าย easy
คือแบบเก่ากว่าเนาะ
พูดง่ายเนาะ
แต่แบบไปเจอจริงๆนี่คือแบบยิงกูยับเลยนะ พวกเด็ก <laughs> คือถ้าผมเรียกพี่วอนอย่างเงี้ย
<laughs> เอาอ่ะอ่ะ
ได้ ได้ใช่ไหม
ครับ ได้ได้เลยได้เลยแล้วแต่เลย
บางทีเมื่อกี้ผมจะหลุดเรียกละพี่วอนอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ผมขอจับตัวเมนเดี๋ยวนะฮะ เจอกันครับคุณวอน
ครับผม
บินละ
มีคนทักผมด้วยว่ะ งานหยาบอะ
วอนแมดดัก <laughs> มันรู้อะ เปล่าครับไม่ใช่วอนแมดดักครับวอนตีนพาม
<laughs> หยาบ
ขออภัยฮะ
<laughs> สรุปจากที่จะจะบอกว่า เอฟ ซี แกเป็นแบบว่างั้นขออนุญาตเอ่อเอาตีรูปหน้าได้ไหมคะ
<laughs> เดี๋ยว มันต้องให้แอดเคลียร์สายฟ้าจากข้างล่าง ไม่ก็ทวิชนะครับ ถึงเราจะเจาะได้ แต่ผมจะโดดเข้าไปเลยนะครับ ไม่สนใจ ผมคิดว่าเขาน่าเล่นบนนะ เดี๋ยวผมเช็คให้ครับ
เดี๋ยวผมหาข้อมูลเผื่อลักไก่เพิ่มสักที่นะ
ข้างบนฮะ โอเคฮะ จริงๆ ถ้าเราเล่นแบบไม่รีบนะ
มีมิว
คุณวอนไปไปปา เซลมาตรง
มีวึง
เอ่อ ตรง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 อาร์กติกหนึ่งอันนะครับ ปาค้างไว้อย่างนั้นนะ
ได้
แล้วเราไม่ต้องเล่นก็ได้ แบบให้มันระแวงหน่อย
ได้ ได้ เดี๋ยวผมย้ายที่เกิดให้
เขามีมิวโอเค เดี๋ยวผมบอกแอช
มีมิวมีมิว ตอนเอาปากกล้อง
โอเคผมไม่สนนะเพราะผมไวกว่า โอเครีตายครับ <gasps> เข้ามาแบบ
ติดมิว ผมเคลียร์ฝั่งนี้
เฮ้ย ผมโดนซีโฟมแห้งเลยละ
เฮ้ย เพื่อนไปโดนล่างว่ะ
แสดงว่ามีตัวข้างล่าง
ผมรอข้างล่างอยู่ มีเสียง เดิน meeting เดิน meeting เออลาเนาวัด
คุณวอนโอเค
เล็งอาร์กติก
แป๊บหนึ่งนะฮะ คุณวอนติดเมลใช่ไหมฮะ
ใช่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะ มาตีข้างหน้า
Ash, can you get mail from below? I will ping you. เราต้องใจเย็นนิดหนึ่งตอนนี้
เฮ้ยเมอร์ซี่
โอเค
อ่า ตาย เพื่อนตัวอะไรอ่ะเดี๋ยวผมช่วยเพื่อน
โอเคฮะเดี๋ยวผมช่วยเพื่อนๆ เพื่อนน่าจะตกเฉยๆว่ะ
ได้คนล็อก
คุณวอนผมช่วยเองครับ
รับทราบ
Um, Ash Ash Beach here, beach here. คุณวอนน่าจะเจาะได้แล้วนะตอนเนี้ย
ได้กำลังขึ้นไป
เจาะให้หน่อยผมรอเล่น Um, can you watch Frank Cam?
ไป
Top ขาวตัวหนึ่งครับ
อาร์ติกสั้นตัวหนึ่ง
อาร์ติกโอเค
มีอาร์ติกสั้นตัว
top
อาร์ติกสั้นอยู่
คิดดอมคิดดอมคุณวอน ผมแฟนอาร์ติกแฟนอาร์ติก
ได้
โอ้ my god เข้าหน้าตัวเองเต็มเต็ม smoke
เข้าไปที่แพนดีฟอลต์ได้ปะหลอกแพนได้ปะ
แผ่นแผ่นได้ครับแผ่นได้ครับ ผม cover
อาร์ติกพยายามดัน เจ็ดห้ารูรูโรเทคขวามือผม ดันมาแล้วมั้ง
ดำแล้วดำแล้ว เจ็บครับ
โอ้โอ้หลังมาเป็นหลัง
โอ้โหชิว nice try ฮะ nice try ผม bad เองเมื่อกี้
Nice try
คือวิ่งผ่านแล้วผมยิงไม่ทัน Oh my god
ดีแล้ว
ผมได้มุมแบบล็อกได้สองทางเลยเมื่อกี้ แต่ว่าผมพลาด โทษที
นิดเดียวนิดเดียว
แต่เราใช้เวลาคุ้มจริงนะ
ใช่
บางคนนี่บุกนี่ไม่รู้รีบไปไหนนะครับ สามสิบวิ โอ้โห เกมสั้นจัด เราต้องพยายามแบบ <laughs> เล่นนานๆนิดนึง เดี๋ยวรอบนี้ผมจะ อืม ให้โซเฟีย เผื่อได้เคลียร์โล่นะครับ คืออามารู้อะถ้าเราหยิบกอนซิกมา ก็พอเคลียร์ได้ แต่แต่โซเฟียมันมันดีกว่านะครับ เพราะเรามี stun สองอัน แล้วก็มี Impact สองอันใช่ไหม ถ้ากอนซิกเราเผยยิงติด เอ ดี เอส คือจบเลย
ถูก งานหยาบ
งานหยาบ ไปยากเลยทีนี้ แต่ถ้าเป็นโซเฟียเรายิง Impact ติด เอ ดี เอส ปุ๊บ เราก็ยังสลับเป็นระเบิดมึนนะครับ เพื่อเช็คว่ามี เอ ดี เอส อีกอันได้หรือเปล่า ถ้าไม่มีก็พังโล่ได้นะครับ ผมเคยดูช่อง Jaeger Himself อ่ะคุณวอน เอ ดี เอส Jaeger คือวาง หยิบขึ้นมาใหม่ วางใหม่ คือเหมือนมัน reset อ่ะ ผมไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่า
ใช่ ยังเป็นอยู่ยังเป็นอยู่
ยังเป็นอยู่ใช่ไหม
ยังเป็นอยู่ล่าสุดลองแล้วแต่ว่าประเด็นคือ ถ้าเป็นผู้เล่นแพทขึ้นไปอ่ะไม่ควรทำอยู่แล้วอ่ะเพราะว่า
<laughs> ใช่
เพื่อเพียงเพื่อที่จะ reset เอ ดี เอส แล้วมาแลกกับกระสุนเข้าหัวนี่ไม่ค่อยคุ้มอะไร
ใช่ฮะเขาอาจจะแบบ nade ในจังหวะที่เรากำลังจะติดก็ได้นะครับ
เออ ใช่ ถ้ามาคนเดียวแล้วหยิบ nade อ่ะอันเนี้ยอันอันเนี้ยน่าทำโอ๊ยโดนแตกอ่ะ
ใช่ใช่ แต่ส่วนมากถ้าเป็น high plat อะไรอย่างเงี้ยไป เขาจะให้เพื่อน burn ก่อนนะครับ แล้วก็ nade ตาม
ใช่
คือเราอาจจะไม่มีโอกาสได้หยิบ เอ ดี เอส มีสุริยะเกตนะครับ ตรงประตูบังเกอร์ครับ
เดี๋ยวผมต้องไปดันตรงหอสูงอะ ค่าอิดแบนปะผมจำไม่ได้อ่ะ
อืม ไม่แน่ใจฮะ
ได้เลย
เดี๋ยวผมขอเช็คซ้ายแป๊บว่ามีโล่ไหม
เดี๋ยวโดนบนด้วย
คุณวอน บังเกอร์เข้าสบายครับเดี๋ยวผมเข้าให้
ให้ผมไม่ลึกอะไร
คุณวอนเข้า tower เลยครับ
ได้ เอาว่าตอนนี้เคลียร์อยู่
อรุณีเจ็บมากครับ อรุณีอยู่หน้าประตูมันจะเอาผมตรงบัง
ล็อกคอสูงอยู่ พีไฟไป เพื่อนจ๋ามาช่วยผมคบหน่อยเถอะ ฉันต้องมาทำ site น่ะ เพื่อนจ๋าฉันไหว้ละเพื่อน
โอ้โหผมโดนอรุณีปาดครับ อรุณีโลมากครับ
แฮทผมเปิดได้แล้ว มาล็อกด้านหน้าอยู่ อยู่ที่เพื่อนอะตอนเนี้ย โอ้เพื่อนเขียนอย่างนี้เลยเหรอ No why how แป๊บนึงนะ ผมกำลังประมวลความคิดของเพื่อนอยู่
โอเคฮะ คุณวันผมมีกล้อง flank cam
โอเค ตัวด้านล่างเนี่ยปะอันนี้ต้องทำลาย line of sight เพิ่มตรงนี้ ถ้า drop ลงมาเสามีตัวหนึ่งอารณีเจ็บมากอยู่ตรงข้างบน
freezer ตัวหนึ่งฮะคุณวอน
ต้องไปทำไซต์ อยู่ไหนเอ่ย
อยู่ตรงหลังล็อกเกอร์ครับ
อ๋อโอเค อุ้ย เอาขึ้นมาแล้ว โอ้ มีขึ้นมา meeting
อ๋อ sorry ฮะ กล้องไม่เห็นครับ
โอเค โอเคโอเค
freezer one freezer กล้องมันอยู่หน้า meeting ครับผมเลื่อนไม่เจอพอดีครับ
ไม่เป็นไร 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 เพราะคือตอนนี้เพื่อนเขาทำช้า เอ้ย flanking on the meeting on the meeting be careful be careful น่าต้องฆ่าให้ได้สักตัวหนึ่งก่อนเข้า drive อ่ะสวย
โอเคตัว flank ตายละ
มีเมลูซี่อีกตัวหนึ่งอ่ะ อันนี้คือเมลูซี่หรือว่า Bandit อ่ะ น่าจะ Bandit
Bandit ครับ
โอเค
เมสซี่ยังอยู่
One on the boiler the boiler another one on the lock on the on the uh, locker So you have to kill the blue bunker and then push together.
Freezer clear freezer clear เดี๋ยวก่อน ping อ๋อเวลา
โอ้ เพื่อน เอ้ย เจ็บนะเจ็บนะนะ
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวเราค่อยเอาใหม่ตานะ
เฮ้ย
โอ้ยังมีเวลามายิง
สองร้อยไอคิวสองร้อยไอคิวเฮ้ย
no เอ้ยโอ้โหเกือบ ยังมีเวลามายิงอันนี้นะ
ผมว่านะ เดี๋ยวถ้าเกิดเพื่อนเขายังทำ site ไม่ได้ เราไม่ต้องรีบเข้าก็ได้นะ
โอเคฮะ
อืม เพราะว่าเมื่อกี้นี้คือ คือ คือ คือเพื่อนอ่ะ ไม่ได้อยู่จุดที่เกี่ยวข้องอะไรกับการทำ site เลยแม้แต่น้อยเว้ยสามคนที่เหลือดูดิ ไปอยู่ฝั่งฟีดแล้วไม่ทำอะไร อยู่ชั้นสองก็ไม่มาล็อกใช่ไหมอยู่เกอร์ลาดก็ไม่ทำอะไร
ใช่ฮะ
โอ้โห หลองอ่ะ
รอบนี้เขาน่าจะเล่น dining เดี๋ยวผมหยิบ
dining dining dining
เดี๋ยวผมหยิบ Thermite มาแปะข้างบนเอง แต่เราต้องช่วยเคลียร์ tower เล็กก่อน
ได้รับทราบเดี๋ยวไปช่วย เอาจริงนะ คุณบวยก็เล่นโซโล่มาเยอะฮะ ผมบอกเลยมันอยู่ที่
ใช่ฮะ
teammate จริงๆนะ เวลาเล่นพวกเนี้ย
เห็นด้วยครับ
เก่งแค่ไหนก็ตามที teammate god ก็เราก็ god ตามอ่ะ
ได้ ถ้า teammate noob ก็ noob ตามนะครับ คือเมื่อกี้
อ่า
คือคุณวอนเล่น meeting ใช่ไหม
ใช่
เพื่อนเล่นเต็ม site แล้วมีกล้อง
ผมรอเพื่อนไง
แล้วอาจจะเป็นเพราะ timing อะไรก็ตามที่ผมไม่ได้ดูกล้องตัวนั้น ขึ้นมา flank ครับ
อืม
แล้วก็กลายเป็นว่า ไม่เจอเพื่อนเรา แต่ไปเจอคุณวอนที่ meeting แทนที่อยู่รอบๆที่อยู่รอบๆไม่เจอนะ
คืออย่างน้อยเมื่อกี้ถ้าเขาตั้งปืนซะหน่อยนะ คือ
ใช่ฮะ
ก็ไม่ตายฟรีไง คือถ้าผมตายก็เป็น trade ก็โอเค มีบึ่งตัวนี้หน้าทางเข้า kitchen hallway เขียว
โอเคครับ
เมื่อก่อนผมซีนะเว้ยแบบผมตายอะไรเงี้ย แต่หลังๆผมแบบมาดูว่าแบบ เอ้ย มันมีประโยชน์ป่าวะที่เราตายอะไรเงี้ย เออก็ถ้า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 มีประโยชน์ทำหน้าที่แล้วก็จบก็โอเค อืม
อย่างตัวเจาะได้เจาะ
ใช่
อย่างน้อยเราก็เจาะให้เพื่อนครับ
เหมือนเมื่อกี้เซ็งกันโดนแฟงเนาะ แต่อย่างน้อยผมก็เปิดแฮตให้ละอะไรเงี้ย
ใช่ฮะ อ๋อมีโล่ โอเค ถ้าผมเปิดอ่ะ เขาจะเล่นโล่ไม่ได้ คุณวอนเขามีแอคโคครับ
ได้
อยู่ small town ไม่งั้นส่งผมให้ไปเปิดให้ได้ก่อน
ผมรีบไปซิ่งกดดันอีกทางหนึ่งอยู่
ตอนนี้ โอเคครับ
ยังไม่โดนนะกำลังจะโดน
ไปไหนฮะ
ผมโดนเอง
โอเค คุณวอนโดน ผมรอ
ห้องเล็กเคลียร์ ห้องเล็กเคลียร์แต่มีเสียงมิวแต่ฟอสไม่เออไม่เห็นนะ
มีแท็บฟอนต์ไหมฮะ
ไม่มี เอาโดนเข้าไปเลย
โอเค โอเคไหม
มีโอเคเดี๋ยวต้องไปช่วยครบ
เอ็กโคโอเค ผมยิงอะเอ็กโคอะ
โอเค
โอเค คุณวอนลงไป
เปิด
anchor ข้างล่างนะครับ เปิดเองตรงนี้
เอเชียตายหนึ่ง
สวยครับ
ตายสองเอโค
สวยครับ เดี๋ยวใจเย็นนะคุณวอน anchor ไว้ตรงนั้นนะครับ
รับทราบ
ผมจะเล่นโดนหาข่าวให้
รับทราบ โอเค
เดี๋ยวผมจะเอาโดรนตั้งไว้ hallway ให้นะครับ เดี๋ยวผมเช็คหลังโล่ให้ว่ามีคนไหม เพราะว่าคุณวอนจะได้ไม่ต้องกังวล มีมิวฮะ หลังโล่ไม่มีคนนะครับหลังโล่ไม่มีคนโอเค
ผมเปิดไอ้นี่ตรงห้องน้ำนะโอเคผมเปิดห้องน้ำต้องเคลียร์ห้องน้ำก่อน
โอเคครับ
เฮ้ย ดันมา hallway โอ้ เพื่อนไม่ Callout เอ่อ hallway นั่นตัวนึง
ผมขึ้นไปชุบคุณวอนได้ครับ สักครู่
ค่อยๆดูไปค่อยๆดูค่อยๆดูไม่ต้องรีบเลย
นะได้
มีเวลาเดี๋ยวผมโดนนะปะทางนั้น
ได้ครับ
แล้วก็ผมผมผมล็อกให้
เฮ้ยมันอยู่ตรงปิงเลยฮะผมเอาเองผมเอาเองผมเอาเองคุณบอล
ได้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 
คุณบอลดูดูกล้องให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ได้
ยังอยู่ไหม
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ที่เดิมยังอยู่ที่เดิม
ตายครับ
อยู่ชั้นสองฝั่งหนึ่งตัวหนึ่ง
ผมโดดเข้าห้องน้ำมา
ห้องครัวห้องครัวมีตัวหนึ่ง มีหวึงด้านหน้า
โอเคฮะ
one green one trophy โอเค ผม plant ได้นะถ้างั้นอ่ะ
โอเคครับ
ผมเข้าทางฝั่งนี้ได้ป่ะ rotate เดี๋ยวผมเปิดไลน์
รถเหตุแต่มันมี วุ่นนะ
ต้องหลอก smoke ถ้างั้นเดี๋ยว smoke อันนี้หลอกอันหนึ่งแล้วอีกอันหนึ่งทางนี้หลอก
สมองหน่อยครับ
แล้วเข้าไป plant ล็อกตรงประตูไว้อยู่ปะ
ล็อกให้อยู่ฮะ
planting
มันดันครับคุณบอล
โอ้ยิงผมฟรีอ่า that's why มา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 
โอ้โหผมโดนหลัง เพื่อนโนคอผมทิ้งกล้องไว้แล้วว่า
ใช่เพื่อนไม่เคาะเพื่อนไม่เคาะเอา
Dude I have cam guys just call me Melusi come behind me ถ้าคือเพื่อนคอนี่ผมหันไปยิงเมลูซี่ได้ฟรีแน่นอนอ่ะ
ถูกถ้าเพื่อน Callout หรือมีเสียงนะแจ้งมาเราเปลี่ยนจาก plant เป็นยิงแทนไปเมื่อกี้ ผมรออยู่ว่ามีคน call ไหมเพราะว่ามันขยับ
ใช่ ผมไม่ห่วงเพราะผมตั้งโดนไว้ไง
อืมเสียดาย ใช่
ผมเลยล็อกทางเดียวเลยอะเมื่อกี้
ไม่เป็นไรถือว่าเราเต็มที่แล้วตามนั้น เออ แค่รอบหน้าเดี๋ยวลองเสริมอ่ะเออเดี๋ยวแค่รอบหน้าลองเสริมเออ
เอาใหม่ฮะ
บอกแค่แค่บอกเพื่อนว่าเพื่อนขอเอาหน่อยเถอะกราบตีนละ
กราบตีน please call ผมกราบตีนละครับ
<laughs> เออ
just type
อืม อะไรก็ได้
คือเพื่อนเราไมบักนี่โอเคอยู่ แต่อีกสองคนนะ
ใช่ ไม่จริงๆคือเขาปิงก็ได้เว้ยปุ่ม C อ่ะอุตส่าห์ให้ก็ได้เนี่ย
ใช่ปิงได้ spot ได้ everything
เออ
แต่คือไม่ทำเลย คือผมตั้งไว้ตรงนั้นคือเปล่าประโยชน์
ไม่ทำไง
ถ้าผมไม่ดูเองนี่ก็ยิ่ง
ผมมองตามรูปเกมนะคือรูปเกมเราสองคนที่เล่นอ่ะไม่ได้มีปัญหาเว้ยแค่นั้นแหละเราทำเต็มที่แล้ว
ใช่ฮะ
สบายใจละ แต่ก็ถอนหายใจอยู่ดีอ่ะมาตามเดลต้า
เนี่ยฮะ ชีวิต duo solo ค่อนข้างยากเย็นนับ กาวกับบ้า
no no พิมพ์ no ด้วยพิมพ์ no พิมพ์ no พิมพ์ no
<laughs> ทำไมเขารู้ดีไปหมดเลยอ่ะ
ไม่รู้เลย เปิดเกมมาถามว่าบอลแมทดักท้ายเกมมาถามว่ากากาบ้าโอเค
โอเค ฮูเพย์ อ่ะมิซี่แคมไปผมใช้บ่อยมาก
เออ
<laughs> ชื่อมิซี่แคมเลย
เออ
Oh my god ผมว่าเรา comeback ได้ถ้าเล่นฝั่งรับ
อ่ะฮะ
ค่อนข้างเล่นง่ายกว่า แต่ว่าเราควรจะได้แต้มฝั่งบุกสักแต้มแค่นั้นเองที่ผมเสียดาย
เย่ กล้องวอลแคม ผมทำแตกไปอันนึง
คุณวอนโอ้โหคุณวอนวับ
ขุดล่างเหรอหรืออะไรใช่พยายามยิงล่าง
ใช่ฮะขุดล่างแต่วีจิวรอเอาอยู่
เดี๋ยวผมรอชิดเลย
ผมมีกล้องแอมเบอรี่อยู่นะคุณวอนแล้วผมจะเล่นโทฟี่ให้
เฮ้ยหลังมาเหรออ๋อหน้าต่างใหญ่หน้าต่างใหญ่หน้าต่างใหญ่ยิงโอ้โหเหลือหนึ่ง
โอ้โห
ไปโอ้โห
reset ไหม reset ไหม I can
reset เหรอทำไงดีวะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ แป๊บนึงนะ trophy เข้าครับคุณวอน
ได้เอาเลย
ผมได้โดน คุณวอนเราสุดมากตอนนี้
เฮ้ยแล้วไก่เข้าแล้ว
ตายตายตัวหนึ่งฮะเหลืออีกตัวหนึ่ง
ผมไม่มีอะไรแล้วตรงนี้
อยู่บนเตียงอ่ะคุณวอน
เราจะต้องไปแฝงอ่ะ
ตาย
อ๋อ
อ๋อมีอีกตัวหนึ่งครับ ตรงห้องนอน วอนหลังเข้าครับหลังจะเข้า
โอ้ my god
โอเค จี จี ครับ
จีจีไป
จี จี ไป เต็มที่ละ
เต็มที่แล้ว ผมบอกแล้วว่า
อ๋อ
welcome to my world and silver world ภาษาไทยเรียกว่าเล่นอย่างไร
Welcome อ๋อ
Rainbow Six Siege นี่คือสิ่งที่ควรเป็น
เล่นอย่างไรให้ยับ
<laughs> อ่า
My God อืมโกเลยนะ
ใช่ผมบอกแล้วคือคือข้อแตกต่างคือทีมนั้นเขา stack อะแต่ทีมเราแบบ เขาก็มีมีฝีมือแหละแต่ว่ามันไม่สิ คือเขาทีมเวิร์กดีกว่าแล้วก็แล้วก็แพ้ไปตามระเบียบแค่นั้นเอง
อืมอืม ใช่ฮะ
อืม
คือ ผมจะบอกว่านี่คือข้อเสียนะครับของการเล่น Rainbow Six คือผมให้ให้คำนิยามว่ามันเป็นนิสัยเสียนะครับถ้าเราเล่นแล้วไม่ขอไม่ช่วยทีมอะไรเลยหรือจะเล่นจะยุบจอแล้วก็ก็ตามนะครับอย่างเมื่อกี้ ผมมีโดรนตั้งไว้วินนั้นผมอาจจะชนะก็ได้ถูกต้องไหม หลายตาถ้าเพื่อนช่วย Callout เนี่ยเกมนั้นเราอาจจะชนะนะครับ แต่นี่แหละฮะพอทีมไม่ call ไม่พิมพ์อะไรมัน มันมันสู้ยากนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็จบไปนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณคุณวอนนะครับ ไว้ อี พี หน้ามาต่อคุณวอนต่อนะครับ สุดท้ายนี้ครับฝากช่องคุณวอนนะครับ ช่อง Mad Duck Ranger นะครับ on Twitch แล้วก็ YouTube วอน อาร์ หก นะครับ ยังไงฝากไปกดติดตามกันด้วยนะครับ
ครับผม
ก็เป็นเรียกว่ารุ่นพี่ในวงการแล้วกันที่ผมรู้จักมานานแล้วนะครับ ก็
ขอบคุณครับ
อี พี นี้ก็ไปก่อนครับ เจอกันครับผม สวัสดีครับ
Yeah, stop wasting my time. Trying to get mine, get out the way. Move, trying to get paid. Bands on the way, just bought a safe. Ooh, crib with a gate. I need me a lake, but that's on the way. Ooh, yeah, that's on the way. Yeah, that's on the, that's on the way.